เราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ ใจเป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ วันนี้คุณสายใจวลี
ค่ะ
และผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญก็มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
คุณผู้ชมครับ การที่เราจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นชาย แล้วเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี้ก็เรียกว่ายากแล้วนะครับแต่การที่จะฝึกฝนอบรมตนเองแล้วสร้างบารมีมาจนครบ
ค่ะ
สิบ ปี หรือว่า สิบ พรรษานั้นก็ยากยิ่งกว่าครับ วันนี้เราต้องบอกว่าเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ ที่ได้สร้างบารมีมาครบ สิบ พรรษา หรือเรียกว่าเป็นพระเถระ และในทุกๆปีนะครับ เราจะมีการมุทิตาสักการะพระมหาเถระที่มีการพรรษาถึง ยี่สิบ พรรษา แล้วก็พระเถระที่จำพรรษาอยู่ สิบ พรรษาขึ้นไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์นั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ พบกับพระอาจารย์ไกรพิช สัจจาธิโกครับ นมัสการครับ
เจริญพรครับ
นมัสการเจ้าค่ะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระอาจารย์ไกรพิช สัจจาธิโกค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายเครือข่ายเยาวชน และอาสาสมัครกองปฏิสันถานสำนักสัทธาภิบาลค่ะ
อยากขอความเมตตาพระอาจารย์เล่าประวัตินะครับ ว่าภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อย่างไรบ้างครับ
โอเคเจริญพร ก็ของตัวพระอาจารย์นั้น
ครับ
เป็นคนเกิดที่จังหวัดกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
เกิดที่โรงพยาบาลพญาไท
อ๋อ
เนาะก็เกิดที่จังหวัดกรุงเทพเลยแต่ทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นคนคนละจังหวัด
ครับ
คุณพ่อเป็นคนที่กรุงเทพส่วนคุณแม่เป็นคนระยอง
ครับ อืม
โดยพื้นเพทั้งหมดเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายเนี่ยคือข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ตั้งรกรากในเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
เราก็เหมือนเป็นสายเลือดจีนเพียวๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ก็พอเกิดมาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพจนถึงระยะหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็มีโอกาสที่จะให้แยกกันอยู่ตอนนั้นเราเองเนี่ยก็เลยเลือกที่อยู่คุณแม่
อืม
ครับ
แยกอยู่ตอนประมาณตอนช่วงวันปหนึ่งและด้วยความความแยกกันอยู่ครั้งนั้นทำให้คุณแม่ก็เหมือนกับว่าเราก็เลยไปอยู่กับแม่ที่ระยอง
ครับ
คุณแม่ก็เลยต้องหาที่พึ่งทางใจซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ค่ะ
แม่ก็มีกัลยาณมิตร ชวนกลับเข้ามาที่วัดพระธรรมกายใช้ว่ากลับเข้ามาเพราะคุณแม่เคยมาวัดสมัยเรียนรามคำแหง
อืม
โอ
ค่ะ
แล้วเคยมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยแล้วเผอิญก็ก็คือมานะแต่คงเป็นบุญคุณแม่ที่ต้องให้กำเนิดหลวงพี่ก่อน
้
ค่ะ <chuckles>
ก็เลย ตอนนั้นแม่บอกว่าถ้าแม่อยู่ต่อเนี่ยป่านนี้คงได้เป็นอุบาสิกาไปแล้ว
อื
โอ้ครับ
แต่คือพอดีมาครั้งหนึ่งแล้วมีเหตุให้ต้องได้มากำเนิดให้กำเนิดเราก่อนเราก็
ม <chuckles>
ครับ
เลยได้เกิดมาพอเราเกิดมาแล้วถึงจุดนั้นพอเราหกขวบปหนึ่ง
ครับ
แม่ก็มีโอกาสได้เจอวัดพระธรรมกายอีกครั้ง
ค่ะ
อืม
แม่ก็เลยพาเรามาด้วย
ครับ
อืม
โดยที่ปีที่มานั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดคือเรา
ครับ
ค่ะ
ปหนึ่งหกขวบใช่ครับ
อืม
ครับ
ก็มาแล้วก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้แต่รู้แต่ว่ามาครั้งแรกก็ได้มีโอกาสได้กราบคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็มันเป็นความรู้สึกพิเศษตั้งแต่ที่เราได้เข้าไปเจอแรกเห็นเลยว่า
ค่ะ
ว่าคุณยายท่านพิเศษจังเลย
อืม
ครับ
มันมีความรักเคารพศรัทธาแบบบอกไม่ถูก
อืม
คือถ้ากับตัวหลวงพ่อธัมมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวเองก็มีความเคารพนะแต่ความรู้สึกพิเศษที่แบบว่ามันเหมือนผูกพันอ่า
ครับ ครับ ผูกพัน
อืม
อย่างบอกไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ
มีให้กับคุณยายมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือรู้สึกแบบ
อืม
อืม
ผูกพันมาก
พิเศษกว่า
พิเศษใช่ใช่พิเศษกว่าใช้คำนี้
ใช่ไหมครับ เพราะอย่างคุณ
ค่ะ
คุณแม่ก็ยังบอกหลวงพี่ว่า พระอาจารย์ว่าสงสัยคุณยายไปตามมา
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs>
คือเราแล้วแล้วพอเราตอนนั้นเราได้กราบยายยายก็ให้พรเราหลายอย่างคือที่จำในความทรงจำลางๆเนี่ยคือมีหลายอย่างแต่
ค่ะ
ครับ
ที่จำได้แม่นเนี่ยมันก็จะมีที่บอกว่าให้เรียนเก่ง
อ
อื
ื
ๆซึ่ง
ม
ม
ก็ก็สมพรคุณยายเราก็โชคดี
ค่ะ
ครับ
เรียนแล้วก็พอไปได้ก็ทำให้แบบก็เรียนมา
พอไปได้นี่เป็นบัณฑิตจุฬาเลยนะฮะ เอ
<laughs>
<chuckles> เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการศึกษาค่ะ
อคณะวิศวะด้วย
อ่าเสร็จแล้วพอเราตั้งแต่วัดตอนนั้นมาก็มีโอกาสได้วัดเรื่อยๆตามคุณแม่นะครับ
ครับ
ก็เรียนที่อัสสัมชัญ
อืม
ระยองแต่ทันระยองแล้วพอช่วงประถมสี่ห้าหกคือเหมือนกับคุณพ่อก็อยากให้เราได้ไปอยู่บ้างก็เลยย้ายกลับไปอยู่คุณพ่อแล้วก็เลยเรียนที่อัสสัมชัญบางรักแผนกประถมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เรียนอัสสัมชัญแผนกประถมเรียนอยู่จนถึงปหก
อืม ครับ
แล้วพอดีตอนนั้นเกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งคือคุณพ่อเสีย
อืม
โดยที่ระหว่างตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนโตจริงๆคุณแม่พยายามจะมาวัดให้ทุกต้นเดือนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่ไกลบางครั้งก็อาจจะมาบ่อยหน่อยบางช่วงถ้ามันมาทุกต้นเดือนไม่ไหวก็อาจจะมีช่วงที่ห่างเป็นแบบมาทุกบุญใหญ่แต่ตลอดชีวิตคือเหมือนกับมีวัดอยู่ในใจแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
การที่มีวัดอยู่ในใจเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกถึงความกังวลเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่ตลอดเวลาคือไม่ใช่กังวลด้านไม่ดีนะครับแต่ความ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมายคือเรามีนิสัยชอบเอาชนะ
อืม
อืม
แล้วบางทีโดนหยามโดนทำร้ายแต่ลึกๆคือพอเราจะทำร้ายคนอื่นกลับหรือจะเอาชนะคนอื่นเขากลับเนี่ยมันมีความกลัวกฎแห่งกรรมอยู่
กฎแห่งกรรม
อืม
ทำให้ ถึงครั้นจะต้องทำความชั่ว
ค่ะ
มันก็ชั่วได้ไม่สุดเพราะมันมีความรู้สึก
นี่
มีบุญในตัวเตือน
อา นี่คือผลดีของ
อืม
มีสิ่งที่วัดสอนมาเตือน
การ
ครับ
คือการเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆ
อยากจะใช้คำนี้ ใช่ใช่มัน
อืม
ข้อดีตรงนี้
ใช่ครับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันมันมีสัญญาณที่คอยทำให้เรามีความเชื่อนะเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความบังเอิญตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
มันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วเราก็เชื่อทุกอย่างที่เราทำมีผล
อืม
อืม
เราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ประมาณนึง
ค่ะ
ทีนี้ก็ก็เลยต้องย้ายกลับมาเรียนกับคุณแม่อีกที่ระยองคือย้ายไปย้ายมาทุกสามปีเลยจนกระทั่งพอช่วงเรียนม.ปลายที่อัสสัมชัญศรีราชาฉะนั้นอยู่หอแล้วครับก็ก็จะเป็นช่วงที่เราเองได้ได้สอบโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ติด
โอ้
อืม
และก็ได้เป็นยี่สิบห้าคนสุดท้ายของประเทศ
ค่ะ
ครับ
ทำให้สามารถเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้
อ
โดยืที่ไม่ต้องสอบ
ม ครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์อย่างเดียวตอนนั้นก็เลยก็เหมือนพรของยายที่ให้เราไว้ตั้งแต่ตอนเด็กก็คือเราก็เลยโชคดี
ให้เรียนเก่ง
ได้มาเรียนที่จุฬาและก็ได้จบที่จุฬาจากตอนนั้น
ๆ ครับ
อืม
อืม
ส่วนเรื่องการสร้างบารมีตั้งแต่เด็กที่เราเราได้สร้างมีกับคุณยายมาตลอด
ครับ
ก็มาตลอดมาตั้งแต่ธุดงค์สมัยเด็กมาเทถือกระป๋องส่งกระป๋องต่อกันเทรากฐานที่เนี้ยที่สภาธรรมกายสากลแห่งนี้
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นความปลื้มใจที่ที่ทำให้เราเห็นว่าเราไม่เคยขาดบุญเลย
ก็คือเป็นอาสาสมัครตั้งแต่ยังเด็กๆกันเลยใช่ไหมคะ
แม้แม้มัน แต่ตอนนั้นไม่เป็นอาสาสมัครนะครับเป็นโยมนี่แหละแต่ว่าก็ส่งส่งต่อกระป๋อง
มา
อืม
เพื่อเป็นอาสาสมัครใช่มาร่วมบุญกับคุณ
ร่วมบุญกับคุณแม่
ค่ะ
แม่การเป็นอาสาสมัครจะเริ่มเป็นตอนช่วงม หก
ครับ
อืม
จริงๆก็แปลกใจเหมือนกันนะเรามาตั้งนานคือไม่เคยมีใครชวนแต่ตอนนั้นน่ะมีคนชวนพอดีแล้วก็เลยได้
ค่ะ อืม
อืม
เป็นอาสาสมัครอยู่แผนกเพชรต้อนรับระดับโลก
ครับ
อืม
อยู่ในกองปฏิสันถานกองที่ปัจจุบันพระอาจารย์รับบุญอยู่นั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นอาสาสมัครช่วงเป็นอาสาสมัครก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้จากเด็กที่ไม่ได้เข้าใจในบุญนะครับคือมาแล้วมันก็มีบุญบันเทิงมาสนุกบ้าง
ค่ะ อืม
อืม
แม่บังคับมาธุดงค์ปีใหม่ไม่เคยได้เที่ยวไหนเลย
ค่ะ
ปีใหม่มาแต่ธุดงค์ตลอดคือไม่เคยได้เที่ยวไหนเลยนะมาแต่ธุดงค์ตลอดบางปีมีอยู่ปีนึงตอนเด็กจำได้เลยอ่ะปีที่ชูบังตั้งได้มารุ่นแรกๆมาครับที่เขามาทำตอนกลางคืนอ่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
เราตื่นมาตีห้าไม่เจอแม่คือแม่สวดมนต์อยู่แต่เราตื่นมาไม่เจอแม่เราแหกปากลั่นเลยลั่นลั่นที่นอนอ่ะ
<chuckles> ค่ะ <laughs> ค่ะ
จนแม่สวดมนต์อยู่แล้วแม่ได้ยินเสียงเด็กแหกปากอ่ะแม่รู้เลยว่า
อืม ลูก
เป็นลูก
ลูกฉันแน่นอนแม่บอกว่าแม่วิ่งจากตรงนั้นอ่ะมาหาเรา
ฉัน <laughs> ค่ะ
เออ
คือคือเราแต่เราเราจำได้จริงๆนะเราไม่รู้หรอกแม่วิ่งแต่เรารู้ว่าแม่รีบมาหาเราเลยคือก็ตลกดีแต่แต่ก็คงเป็นความโชคดีแหละครับทำให้แม้เราจะมาแต่เด็กแต่เรายังเราไม่ได้เบื่อวัด
ค่ะ อืม
แต่จุดที่เปลี่ยนที่ทำให้เราเข้าใจในบุญคือการมาเป็นอาสาสมัครนะครับ
อืม
ค่ะ
ช่วงมหก
อืม
ที่เป็นโอลิมปิกนั่นแหละฮะแล้วก็
อืม
ครับ
มาเป็นอาสาสมัครไปด้วยมันทำให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อสรุปบุญมันคืออะไร
อืม
อืม
อะไรคือคุณค่าของการทำความดี
ค่ะ
ครับ
อะไรคือคือคุณค่าที่ไม่ได้ใช้แค่คือพอเราอยู่ในโลกภายนอกอ่ะเราจะใช้ชื่อเสียงเงินทองหน้าตา เหมือนกับเวลาเราเราจีบผู้หญิงซึ่งตอนสมัยม.ปลายเราก็เราก็มีแฟนเหมือนสมัยวัยรุ่นนิยมแล้วก็
ค่ะ
มีแฟนก็หน้าตาชื่อเสียงเงินทองความสามารถแต่วัดเขาไม่ได้วัดตรงนั้นอ่ะคือ
อืม
อืม
ตอนเราวัดเราเจอสังคมที่แปลกตอนตอนอยู่อาสาสมัครเจอสังคมที่ที่ต่างออกไป
ค่ะ
เขาวัดการเป็นผู้นำด้วยคุณธรรมว่ะ
อืม
ครับ
ด้วยคุณธรรมคือเหมือนว่าด้วยไม่ใช่เพราะเราเก่ง
อืม
แต่เพราะว่าเราสามารถที่จะใจเย็นกว่าเคารพได้มากกว่ามันก็
อืม
ค่ะ
เลยค่อยเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มศึกษาตรงนี้ได้มากขึ้น
ครับ
ได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ที่มาลงให้สมัครหลากหลาย
อืม ค่ะ
มีพระอาจารย์ชัยยันได้มาเล่าเรื่องหลวงพ่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความโชคดีเลยนะครับมีพระอาจารย์ชัยยันเล่าเรื่องหลวงพ่อในบางครั้งนะ
อืม ครับ
ที่แบบบุญพิเศษมีพระอาจารย์หลายๆรูปที่เล่าธรรมะเรื่องเกี่ยวกับมหาปูชนียาจารย์ ได้ไปตามรอยได้ไปฟังอาจารย์ลือพงษ์หรืออะไรเงี้ยจนทั้งเราได้ซึมซับ และเราได้เข้าใจในบุญตอนเป็นอาสาสมัคร
อืม
อืม
ค่ะ
จริงๆบวกกับตอนนั้น ตั้งแต่จนโตแม้เราจะนั่งสมาธิ อ๋อแม้จะเคยได้บวชยุวธรรมทายาท
ครับ
แต่มาเข้าใจคำว่านั่งสมาธิคือตอนม หก
อืม
อืม
ตอนเด็กเราก็นั่งอ่ะนั่งเสร็จเราก็หันไปดูผู้ใหญ่บางทีผู้ใหญ่ก็โยกเราก็โยกรู้สึกว่านั่งแล้วมันได้เลยวะเราไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
อา
ให้นึกดวงแก้วเราก็เริ่มจินตนาการไปเรื่อยของเราเราเรา
ค่ะ
ๆครับ
ไม่เข้าใจแม้กระทั่งจะผ่านโครงการบวชตอนเด็กแต่มันยังสำหรับหลวงพี่อาจจะเป็นเด็กสายคิดอ่ะ
อืม
ทำให้ตอนนั้นเรานั่งแล้วเราไม่เข้าใจ
ครับ ต้องหาเหตุผลให้
ค่ะ
ต้อง
นั่นก็คือเข้าใจตอนม.
ตัวเอง ใช่ไหมครับ
หก
เข้าใจตอนม หก
แล้วก็ได้เป็นอาสาสมัครช่วงนี้ด้วย
ได้เป็นสมัครช่วงนี้ด้วย
หน้าที่ของอาสาสมัครตอนนั้นมีอะไรบ้างคะในส่วนนั้น
มา ทำหน้าที่ถ้าตอนเช้าคือมาต้อนรับสาธุชน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นตอนกลางวันก็มาดูแลสุขภิมาน
ค่ะ
ตอนนั้นสาธุชนก็จะเยอะหน่อย
อืม
ที่จะพาดูแลสุขภิมานคือให้เข้าทางเดียวออกทางเดียว
ครับ
เราได้หน้าที่ทั้งพูดโฟลว์บ้าง
ค่ะ
อืม
ทั้งจัดรองเท้าบ้าง
ค่ะ
ดูแลห้องน้ำบ้าง
อืม
ครับ
เก็บถุงใส่รองเท้าบ้างคือทำหลายอย่างแล้วก็
ค่ะ
หลายๆครั้งที่เป็นงานบุญใหญ่ๆตั้งแต่ไปเตรียมงานเช่นแผ่นดินใบบัวเราก็ไปตั้งแต่มันยังเป็นโคลน
ค่ะ
อืม
ไปลุยไปปักไอ้เสาธงที่เขาจะต้องปักเสาธงเพื่อที่จะเป็นระยะคนนั่ง
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะมาตอกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ทำทุกอย่างเลย
เรียกว่า สอาสาสมัครนี่ไม่ใช่แค่ไปยืนต้อนรับเฉย
อืม
ๆ
ไม่ใช่
ต้องเตรียมพื้นที่สำหรับการรองรับด้วย
ตั้งแต่เตรียมงาน
เก็บงาน
และเก็บงานตอนเก็บสแลนเนี่ยฝนจำได้ปีนั้นฝนก็ตก
อืม ค่ะ
อืม
เสื้อเราเนี่ยเป็นเสื้อขาวๆอาสาสมัครก็โคลนได้ไปหมดแต่ก็ต้องมานั่งยกสแลนพอยกเสร็จมันก็ดีดใส่เราเนี้ยแต่มันปลื้มนะ
อืม อืม
มันปลื้ม
อืม
เนี่ยค่ะ กำลังจะถามพระอาจารย์ว่าวัยนี้มันเป็นช่วงวัยรุ่นไงคะ คนอื่นไปเที่ยวเตร็ดเตร่กัน แต่เรามาทำหน้าที่อาสาสมัคร ณ ตอนนั้นคือคิดอะไรอยู่ หรือว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
ต้องบอกว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีถ้า
อืม
ครับ
ตัวถ้าตัวพระอาจารย์นะส่วนหนึ่งคือเราเป็นคนแสวงหาความหมายในชีวิตอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วตอนที่เราอยู่ม หกเนี่ย
ครับ
ตอนช่วงที่เราเข้าจุฬาได้คือต้องบอกว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากแค่หาความหมายในชีวิต คือเราสำเร็จเร็ว
อืม
สำเร็จคือณยุคที่เราอยู่ม หกเราเป็นเราเราได้เป็นเด็กโอลิมปิกคือมันก็เป็นเกียรติยศโรงเรียนเราก็ได้รับการสรรเสริญเยอะ
ครับ
มีรางวัลเยอะแยะ และเราก็รู้สึกว่ามันสำเร็จ แต่มันก็แค่นั้น
ค่ะ
คือคือฟีลลิ่งนี้มันออกมาคือโชคดีจริงๆโชคดีที่ที่บ้านมีฐานะระดับปานกลางที่ทำให้เราไม่ขาดทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้ขาดขนาดนั้นอาจจะไม่ได้
อืม
ค่ะ
เหลือเฟือ
อืม
มีของใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับแต่ว่าพอเราไม่ขาดแล้วพอเราได้ความสำเร็จในชีวิตระดับที่ได้รับการยอมรับ โยมก็ยอมรับเพื่อนๆยอมรับอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนเราเป็นประธานชมรมหุ่นยนต์แข่งหุ่นยนต์ก็ได้รางวัลอีกอะไรเงี้ย้
โอ
คือตอนม.ปลายนะทำอะไรก็ได้รางวัลตอนเข้าจุฬาเนี่ยมันก็เข้าง่ายแต่ความรู้สึกตอนที่เราได้รับรางวัลแล้วเรากลับมาอยู่ มันมีวันหนึ่งที่เราไปรับเหรียญโอลิมปิกคือเหรียญแบบเหรียญระดับประเทศนะเหรียญเงินระดับประเทศเนี้ยซึ่ง
ครับ
เขาจะตัดเกรดเป็นเหรียญทองหกคนเหรียญเงินสิบกว่าคนอะไรเงี้ยก็จะตัดตัดกันมายี่สิบห้าคนเนี่ยเราได้เหรียญเงิน เราไปรับเรากลับมาในห้องตอนที่ไปก็จะมีเขาว่าเชิญผู้ปกครองอามงอาม่าไปดีใจกับเราหมดแล้วเราก็เตรียมไปสัมภาษณ์ที่จุฬาเลยแต่พอเราไปเสร็จวันนั้นเราก็รู้สึกทุกคนดีใจกับเราก็ดีนะ
ค่ะ
แต่พอเรากลับมาอยู่ในห้องคนเดียวเราปิดประตูดังแก๊กมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ ทำไมเราทุกคนก็ดีใจทุกคนก็ยอมรับเรา แต่มันไม่เต็มวะ
อืม
คือมันแบบ
แต่เราไม่ เราไม่ ไม่ปลื้มอะ
มันมันมันมีความสุขมันดีใจนะแต่มันไม่สุดอ่ะเออมันคือบอกไม่ถูกมัน
แต่ไม่ ไม่สุด มันมีเอ๊ะนิดนึง
ถ้าจะ ถ้าจะถามอยากให้เรานึกถึงวันที่เราติดมหาลัยที่เราอยากจะเข้าอ่ะ
ครับ
แล้ววันถัดไปมันก็รู้สึกว่ามันก็แค่นั้น
อืม
คือฟีลว่า
อืม
วันที่ติดอ่ะมันดีใจแต่พอไปเรียนจริงๆแล้ว
ค่ะ
ก็งั้น
มันก็อย่างนั้นน่ะเออคือคืออารมณ์นั้นอ่ะเรามาแล้วเราเกิดคือเราเป็นคนตั้งคำถามกับชีวิตว่าเกิดมาทำไม
<laughs> อืม
คือถ้าเกิดมาแล้วมันจะทุกข์แล้วเราจะเกิดมาทำไมตายดีกว่าเลยนี่คือคือหลวงพี่ตั้งคำถามนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วแม้กระทั่งมาวัดอ่ะมันก็ได้คำตอบแบบ แบบที่ไม่ได้เกิดจากดวงปัญญาที่เราถึงพร้อม
ครับ
คำตอบมันก็เอาเราไปที่สุดแห่งธรรมไปนิพพานนะแต่แต่แต่คือด้วยความเป็นเด็ก
อะฮะ
กับณเวลาที่มันสำเร็จแล้วมันก็มีความรู้ความเข้าใจของตัวเองแล้วมีอาสาสมัครผสมด้วยมันถึงพร้อมทำให้เรายิ่ง
ครับ
ทำให้เรายิ่งเกิดความเข้าใจแล้วปลื้มในบุญมากๆแล้วก็เกิดความรู้สึก
อืม
ว่านี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ
ครับ
อืม
คือ คำว่าบุญไม่ใช่หมายถึงความหมายของหลวงพี่คำว่าบุญมันคงเป็น คือผลของการคิดพูดทำ
ค่ะ
ที่ดีของเราจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
อืม
ในชีวิตของเราเอง
ครับ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเวลาผู้ปกครองมีเด็กๆมีลูก
ใช่
ก็ควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย
ควรให้เหตุผลด้วย
ครับ
อืม
คือคือ ไม่ควรจะให้แค่เขาคือมันไม่มันมีคนไม่กี่คนนะ
ให้ไม่ ครับ
ค่ะ
ที่แค่มาแบบนี้แล้วคิดได้
อ
อืม
คือต้องบือกอย่างนี้ก่อนว่าเผอิญ
ม
บุญแม่คงทำบุญมาดีแล้วตัวเราคงทำบุญมาดีเราเลยโชคดีที่ผู้เลี้ยงผู้รักษาเราคงสอนละเอียดได้พอดีเราก็เลยคิดได้
ครับ
อืม
แต่ในความจริงเด็กรุ่นเดียวกันเหลือน้อยมาก
ค่ะ
อืม
ที่จะเข้มแข็ง
ครับ
เข้มแข็งไม่พอเหลือน้อยว่าที่จะบวชแล้วอยู่ต่อได้ยาว
ค่ะ
หลวงพี่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ให้เขามา
ครับ
แล้วจบ แต่
อืม
อืม
ต้องมีการ educate คือมีการที่เราเหมือนกับให้ความรู้
ครับ
ค่ะ
เล่าให้เขาฟัง ของตัวหลวงพี่มันเผอิญโชคดีจริงๆแต่ว่าในความเป็นจริงเด็กที่มาแต่เด็กนับว่ามีบุญมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราต้องเอาบุญเขาให้ต่อบุญไปอีก
อืม
คือเราต้องให้เขาได้ได้เจอแก่นของธรรมะ
อืม
ข้อสงสัยหรือว่าความรู้ที่เราจะเติมเต็มให้กับเด็กๆเหล่านี้ มันเป็นยังไงบ้าง แล้ว หรือว่ายังไงถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เองบอกว่ามาเองโดยลำพังฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้ว
ลำบากแล้ว
มาฝากไว้กับหลวงพี่ได้ไหมในที่ <laughs> ในแผนกของหลวงพระอาจารย์เอง
พี่ขอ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 แยกเป็นขอแยกขอพระอาจารย์ขอแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ทั้งรับมือกับเด็กที่พ่อแม่เนี่ย ฝากฝังกับเราแต่บางทีตัวพ่อแม่ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันก็จะมีประเด็นบางอย่างพระอาจารย์ขอฝากงี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เด็กต้องการที่สุดเลย คือเขาอยากทุกคนทุกคนในชีวิตครับเขาเกิดมาพร้อมเขาอยากจะเรียนรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี
ค่ะ
อืม
ประเด็นคือเราเป็นต้นแบบที่ดีให้เขาไหม
ครับ
เรามาวัดแล้วเราใจเย็นไหม หรือมาวัดแล้วเราเอาคำสอนหลวงพ่อไปบอกว่าเธอต้องทำสิ
อืม
เธอแต่งสั้นนี่เธอนุ่งชั่วห่มชั่วนะ
ครับ
พระอาจารย์มองว่าถ้าเราพูดแบบนั้นเนี่ยเขาจะชั่วจริงตามที่เราเราเราบอกเลย
อืมเหมือนเป็นการยุ
ค่ะ
เราใช่เรา
ยุยุเข้าไป
เราไปกดทับเขา
ครับ
มันเหมือนการกดทับทางสังคมอ่ะโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผลเลยว่า ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ จนมันกลายเป็นสภาวะที่เด็กเขาก็รู้สึกว่า ไม่เคยมีใครบอกฉันเลย และประเด็นนี้ เด็กเขาสังคมในยุคนี้มันต่างกับยุคก่อน
ค่ะ
ยุคนี้เด็กไม่ได้ต้องพึ่งพ่อแม่ในด้านความรู้อีกต่อไป
ครับ
เขาหาความรู้เองได้และเมื่อเมื่อเขารู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้พึ่งพ่อแม่และพ่อแม่มีแค่คำสอนแต่ไม่มีคุณธรรม
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดจุดตัดคือเขาก็เชื่อออนไลน์
อืม ครับ
มากกว่าเชื่อพ่อแม่
ครับ
อืม
เช่นสิ่งที่หลวงพี่เรื่องที่หนึ่งที่อยากจะฝากไม่ว่าจะภาวะพาลูกวัดตอนเด็กก็ดีนะครับ
อืม
ค่ะ
เราจะมีเหตุผลให้ลูกเมื่อเราฝึกตัวด้วยเหตุผลนั้น
ค่ะ
อืม
เช่นเราบอกว่าลูกไม่โกรธแล้วมันดียังไง
ครับ
อืม
เราเวลาโกรธเราระงับได้ไหม พอระงับเราจะถอดบทเรียนจากตัวเรานี่คือสิ่งที่พี่ใช้ใช้ในการสอนน้องกับสอนตัวเองทุกวันนี้เหมือนที่คุณยายเคยสอนหลวงพ่อทัตตะเลยหลวงพ่อทัตตะถามคุณยายครั้งแรกว่า
ค่ะ
ยายพระเพิ่งบวชได้พรรษาเดียวให้อบรมธรรมทายาทพระจะอะไรไปอบรม
ครับ
ยายก็ตอบท่านว่า ท่านก็เอาที่ท่าน สอนตัวเองนั่นแหละที่ท่านทำอยู่นั่นแหละ ไปสอนเขา
อืม
หลวงพี่ว่าวัดเรา เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วก็เน้นเรื่องการฝึกตัว
ครับ
เพียงแต่บางครั้งพอเราเป็นพอเป็นลูกเรา
อืม
เรามักจะ ใช้ความคาดหวังมากกว่ากลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นต้นแบบเขา
อืม
ครับ
อย่าคิดว่าลูกเป็นลูกที่เราจะสั่งอะไรก็ได้แต่ให้ลองคิดว่าเหมือนเหมือนลูกน้องที่บริษัทเราจะสั่งเขาต้องโน้มน้าวใจเขานะ
ค่ะ
อืม
เราต้องทำตาเราต้องทำตัวเองเป็นต้นแบบนะถึงจะไปโน้มน้าวเขาได้ ลูกก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ
ครับ
อย่าคิดว่าเขาเป็นของตายแล้วพระอาจารย์คิดว่านี่ข้อที่หนึ่งคือพ่อแม่ต้องฝึกตัว
ค่ะ
ฝึกตัวแล้วเอาสิ่งที่ตัวเองให้เหตุผลกับตัวเอง
อืม
ไปสอนลูกและถ้าสมมุติ
ค่ะ
เออจริงๆเราก็ไม่เข้าใจว่าเหตุผลคืออะไรดีครับมาถามพระอาจารย์มีเยอะแยะทั่ววัดเลยที่ท่านพอให้ความรู้ได้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้
อืม
ครับ
ไม่ไม่ใช่แค่คือเหมือนแม้กระทั่งคำหลวงพ่อว่านี่คือสมมตินุ่งสั้นเนี่ยมันนุ่งชั่วห่มชั่วตามหลักพระไตรปิฎกจริง
อืม ครับ
แต่ทำไมมันถึงชั่ว
อืม
อืม
ชั่วไม่ได้แปลว่าเขาเลวนะ
ครับ
แต่ชั่วคืออะไรอ๋อชั่วคือมันทำให้ความดีในใจมันลดลงคือชั่วเพราะว่าใจมันหมองเพราะเวลานุ่งสั้นเนี่ยเราเนี่ยมีความอยากจะโชว์ที่
มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์
อ่ะ อยากจะโชว์เพื่ออะไรเพราะต้องการให้คนอื่นมองแล้วยอมรับเราแสดงว่าใจตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้ภูมิใจในตัวเองเรื่องอื่น
ค่ะ
มันมัน
อืม
คือวิธีการอันนี้คืออย่างอย่างหยาบหยาบย่อๆแล้วกันคือจะอธิบายเรื่องพวกนี้อธิบายได้หลายวิธี
ครับ นอะฮะ ๆ
อืม
และท้ายสุดต่อให้เขาทำจริงเขาไม่ได้เป็นคนเลว
อืม
เรามองแค่ว่าเขาก็แค่มีใจที่มีกิเลสในทางศาสนาคำว่าดีหรือชั่วเนี่ยชั่วคือใจขุ่นใจมีกิเลส
ครับ
แต่ไม่ใช่หมายถึงเขาต้องทำความชั่วนะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะสื่อสารกับลูกด้วยวิธีละมุนละม่อม
ค่ะ
เรื่องที่สองเรื่องที่หนึ่งคือพ่อแม่ต้องให้เหตุผลกับตัวเองฝึกตัวแล้วเหตุผลนี้ไปให้ลูก
อืม ครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองคือเด็กเข้ามาถึงแล้วเราก็ต้องมีเวลาใส่ใจกับเขาคือบางทีพอพ่อแม่มาถึงก็มีสังคมพ่อแม่เด็กมาก็เบื่อ
ครับ
อืม
ตรงนี้อาสาสมัครอาจจะพอ support ได้คือมันเป็นสังคมของเด็กด้วยกันนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์ของทุกๆกองในอาสาสมัครซึ่งสถาบันมีกองอาสาสมัครอยู่หลายกอง
ครับ
ก็จะรับมือแล้วก็มีเหตุผลให้เด็กๆในแบบนี้อยู่
ค่ะ
ก็เราก็สามารถมาเจอกันตรงกลางตรงนี้ได้พระอาจารย์ก็
อืม
เออ
สามารถช่วย support ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาอยู่กับพระอาจารย์แค่วันอาทิตย์วันเดียวมากหน่อยก็มานอนวัดวันเสาร์
อา
แต่เขาอยู่กับคุณพ่อแม่เห็นคุณพ่อแม่ที่เป็นคนที่อินวัดมากอินบุญมากเขาเห็นพ่อแม่ในช่วงปฏิบัติตัวที่บ้านอ่ะอีกห้าวัน
มา อืม
ค่ะ
ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดแตกต่างที่จะทำให้เขาสุดท้ายเขาเห็นว่าคนที่มาวัดดีหรือไม่ดี
อืม
อืม
เขาเห็นอินไซต์เลยนะครับเพราะเวลาเราอยู่ในวัดบางทีเราก็แหมมันก็มันก็ง่ายเราอยู่วัดเราก็เขาเรียกว่าเราก็มีฟอร์มของเราในการมาวัดได้แต่พออยู่บ้านบางทีพระอาจารย์เข้าใจนะอันนี้คือไม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครเลยแต่เราคุยในความเป็นมนุษย์เลยว่าทุกคนมีกิเลส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอกลับไปบ้านบางทีเหมือนเรามาปฏิบัติธรรมสุปฏิปันโนกลับบ้านเราแวดเรียบร้อยแล้วเราแวดแวดกับคนในบ้านแล้วอะไอ้ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่อยากให้เอาถ้าเรารู้สึกว่าเรามาวัดแล้วดีให้วัดหล่อหลอมให้ณคนที่อยู่ที่บ้านของเราเป็นคนที่ดีขึ้น
อื
อืม
ม
มันจะเป็นเรื่องที่แล้วสังคมในยุคนี้เราจะเราจะหาทางออกโดยไม่ต้องไปด่าอีกฝ่าย
ค่ะ
ครับ
ทั้งทุกเรื่องเลยนะครับบอกว่า
อืม
อืม
คือคือบางทีข้อเรียกร้องหรือทางออกมันดีแต่พอไปด่าอีกฝ่ายปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือมันย่อมทำให้เกิดวิบาก
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วตอนที่อยู่ที่จุฬา นอกจากเรียนหนังสือแล้วกิจกรรมอื่น
ครับ ครับ
หรือว่า เอ่อ พระอาจารย์เองก็จะมาเป็นอาสาสมัครทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วกิจกรรมอื่น
ช่วงนั้นจริงๆต้องบอกว่าช่วงเรียนจุฬาจะมีสองเฟสคือตัวพระอาจารย์เนี่ยพอจบจุฬาก็บวชเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ๆครับ
แล้วก็เผอิญโชคดีมีพระพี่ที่ดีอีกทำให้เราได้บวชอยู่ต่อจนถึงทุกวันนี้
อืม ครับ
ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตเต็มที่ที่สุดและมีอิสระเยอะสุดก็เป็นช่วงมหาลัยสี่ปีแหละ
อืม ค่ะ
ก็ยังเป็นสองช่วงช่วงที่อินวัดมากถือศีลแปด
อืม ครับ
ทั้งปีหนึ่งปีสองศีลแปดแบบ
ค่ะ
ทุกวัน
เป๊ะๆเลยทุกวันเลยครับ
อืม
ทุกวัน
ทุกวันเลยถือศีลแปดทุกวันเลย
ไม่ได้อยู่ชมรมพุทธด้วย
ไม่ได้ชมรมพุทธ
ค่ะ
แต่คืออาสาสมัครก็จะมีในยุคนั้นเครือข่ายพี่ๆเข้มแข็งเนี่ยเราก็จะมีนัดเจอกันนอกรอบ
ค่ะ อืม
ไปกินปานะด้วยกัน
ค่ะ
อา
บางทีนัดเจอกินข้าวเช้าด้วยกันยังมีเลยพี่อยู่มสวเงี้ยนัดเจอที่สยามกินข้าวเช้าก่อน
อืม อ๋อ
แล้วค่อยไปค่อย
<laughs>
<chuckles>
ไปมหาลัยด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เออ
คือก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
ครับ
ได้เจอกัน
อืม
อืม
มีประชุมแผนกประชุมเสร็จบางทีเราก็ไปเซเว่นเส้นด้วยกัน
ค่ะ
อืม
สั่งไอติมเปลี่ยนท็อปปิ้งทั้งหมดเป็นวิปครีม
อืม
อืม
ประมาณอันนี้ก็คือศีลแปด
ศีลแปด
ศีลแปดอืม
ใช่ ก็คือศีลแปดจริงๆก็อยู่
<laughs> ค่ะ
ช่วงอินปีหนึ่งปีสอง
ค่ะ
แล้วเผอิญอุปสรรค
มีช่วงไม่อินด้วยเหรอคะ?
ที่สำคัญที่สุดของนักสร้างที่จะสร้างบารมีระยะยาวคือความน้อยใจ
อืม
อื
เราก็มีช่วงที่
อืม
ม
เราเผอิญน้อยใจพี่เขา
ค่ะ
ครับ
ทำให้เราห่างวัดช่วงนั้นเราก็แต่เราเป็นเด็กอยู่ไม่สุข
ครับ
ช่วงนี้แหละครับที่ช่วงปีหนึ่งปีสองที่ถามว่าทำกิจกรรมไหมไม่ทำอะไรเลยครับมาวัดอย่างเดียว
อืม
อืม
มีสอบก็มาวัดก่อนแล้วค่อยไปติวมาวัดเพื่อประชุมงานบุญ
ค่ะ
กลับไปติวหนังสือสอบเพื่อนอีกวันมาวัดใหม่
ค่ะ
หรือมาวัดมางานวีสตาร์อยู่
ครับ
ตกบ่ายมีสอบนั่งรถกลับไปสอบแล้วนั่งรถกลับมาตอนเย็นมาเก็บงาน
อื
<chuckles>
ม
มีมีเยอะมีหลากมีหลายแบบมีแบบวีซ่าปีแรกพี่จำได้เลย
การ การเรียนไม่ตกเลย
การเรียนไปได้แล้วกัน
ไปได้
<laughs> เอาตัวรอดได้จนจบใช้
<chuckles> ค่ะ
อืม
ใช้คำนี้น่าจะดี
แต่การใช้ชีวิตยังได้คุ้มค่า
หลวง
ในเรื่องของ
อืม
พี่คือคือพอขึ้นมหาลัยอ่ะมิติของการเรียนเราเราแปลกมากตอนตอนตอนเด็กเราตั้งใจเรียนมากพอขึ้น
เต็มบุญ
ค่ะ
มหาลัยเนี่ยรู้สึกว่าประสบการณ์ชีวิตสำคัญเพราะ
ครับ
คนจะรวยแล้วก็ความเด็กอ่ะคนจะรวยรวยที่ประสบการณ์
ต้องมีประสบการณ์ ครับ
อืม
ไม่ใช่เรียนเรียนเก่งก็เป็นลูกจ้างอะคอนเซ็ปต์เราเป็นแบบนี้เรา
ค่ะ
อาๆ
รู้สึกว่าการเป็นสมัครเสียการเรียนไหมเสียแต่ไม่แคร์
อื
อืม
สำคัญคือเพื่อนรัก
ม สิ่งที่ได้มามันมากกว่า
แล้วก็เรียนจบแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆก็หลายๆครั้งโอกาสในชีวิตนะครับที่หลวงพ่ออาจารย์เคยทำมาเนี่ยเวลาไปสัมภาษณ์พระอาจารย์สัมภาษณ์ตอนพระอาจารย์ฝึกงานดีแท็กเนี่ยคนอื่นติดไม่ติดไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าสัมภาษณ์กันหลายร้อยคนแต่ว่าตัวพระอาจารย์ติดได้เพราะว่าพระอาจารย์ก็เขาถามว่าทำอะไรแล้วภูมิใจที่สุด
ค่ะ อืม
เป็นอาสาสมัครวัดธรรมกายพระอาจารย์ไม่ปิดนะเวลาคุยกับน้องไม่ปิด
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเขารับเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบริษัทนี้ไม่เหมาะที่เราจะทำงานด้วย
ค่ะ อ
ครับ
เราก็พูดตรงๆทุกอย่างแล้วและเราก็เล่าให้ฟังว่าเราดูแลคนยังไง
า ค่ะ
กลายเป็นเหมือนกับจุดแข็งของเราที่คนอื่นไม่มี
อื
อื
มนี่คือประสบการณ์
มเพราะประสบการณ์ของเรา
ประสบการณ์ล้วนๆใช่ๆเราเรามี
ค่ะ
ครับ
คอนเซ็ปต์เหมือนคุณตันก็รวยได้ไม่เห็นต้องเรียนจบสูง
อืม
อืมๆ
แต่เรารู้สึกว่าจบจุฬาเนี่ยมันโอเคมันเป็นเกียรติอย่างหนึ่งแล้ว
เป็นเกียรติ
แต่ว่าเรื่องเกรดเนี่ยเราเราแค่มองว่าจบพระอาจารย์จบสองจุด
ไม่ให้น่าเกลียด
จบ สองจุดเจ็ดสาม
โอ
ค่ะ
้
ก็พอได้แล้วแหละ
ก็ ก็เกือบเกือบ
<laughs> ก็พอได้อ่ะ
เกือบสุดยอดแล้วล่ะครับอา
<laughs> ก็พอได้แล้วแหละเนาะ
อา ๆ
ก็เราเราเราใช้แบบนั้นช่วงนั้นก็เลยมาวัดตลอดคือเรียนยังไงได้ให้จบอะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยมีเพื่อนเรียนคงเหมือนจริงๆไม่อยากเทียบเลยแต่คงเหมือนแบบคงมีบุญดีเหมือนเหมือนหลวงพ่อธัมมชโยที่ท่านก็แบบมีเพื่อนช่วยประคอง
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็มีเพื่อนช่วยประคองตัวมาวัดกลับไปมีคนติวให้อย่างนี้แต่ตัวเราเองก็เคยวิชาไหนเราได้เราก็ติวเพื่อนเหมือนกันเหมือน
อืม ค่ะ
ครับ
แลกกันก็เลยผ่านปีสองมาพอปีสามที่เกิดความน้อยใจช่วงนั้นเนี่ยแต่กิจกรรมเราอยากทำอยู่
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสไปทำแผนการตลาด
อืม
ของโอสถสภาบ้าง
อืม ค่ะ
ครับ
มีโอกาสทำค่ายอาสาบ้าง ก็ช่วงนั้นก็ทำกิจกรรมเยอะไปหมดเลยแต่
อืม
อืม
ว่าวัดช่วงที่พอน้อยใจหมู่คณะเนี่ย วัดยังมาครับ
ค่ะ
แต่เหลือมาจากคนที่มาทุกเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ขาดเลยนะแต่มาแค่ต้นเดือน
ค่ะ
อืม
เลยเคยเลยเถิดขนาดที่ตัวเราเองอยากทดลองอ่ะคือทั้งชีวิตเราไม่เคยกินกินเหล้าจริงจัง
ครับ
อืม
อยากเที่ยวเหมือนสมัยนิยมอยากลองเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเที่ยว ก็เที่ยวก็ แต่แต่ความรู้สึกสำนึกในการวัดไม่ขาดเพื่อนชวนไปเที่ยวเงี้ยเที่ยวเสร็จตีสอง ผับเลิก
ค่ะ
เราเองก็กลับมานั่งพัก กลับบ้านตีสี่เปลี่ยนชุดอาบน้ำ
อืม
บ้านอยู่บ้านกรุงเทพนะครับไม่ใช่อา
ไม่ได้นอนนะ ไปกรุงเทพเปลี่ยนชุดอาบน้ำใส่ชุดอุบาสก
อืม ค่ะ
แล้วก็
มาวัด
นั่งรถ
มา
สาธุชนมาวัด
ค่ะ
อืม
บูชาค่าพระ <chuckles> ค่ะ
มาเอาบุญต้นมาช่วยเขาพระต้นเดือน <laughs> แบบสภาวะกึ่งกึ่งอย่างนั้นแหละกึ่ง
อืม
คือเราเรารู้สึกคือไม่ได้ดีแล้วไม่ได้ขอทำตามแต่มันคือประสบการณ์ที่เราผ่านมา
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ปลูกฝังว่า ยังไงวันอาทิตย์ต้นเดือนต้องมาวัด
ก็ต้องมาวัด
ต้องมา
อืม
ต้องไม่ขาดเพราะรู้สึก
ครับ
อืม
ว่านี่คือสิ่งที่จากการวัดแต่เด็ก
ค่ะ
มันเหนี่ยวเราไว้
ครับ
อืม
แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็ตัดสินใจตอนเราไปเที่ยวภูกระดึงกับเพื่อนตอนช่วงก่อนเรียนจบครับเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเรียนจบแล้วคงจะเลิกกินเหล้าแหละเรารู้แล้วมันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
เรายังไม่คิดจะบวชนะครับแต่มีความตั้งใจว่าคงเลิกเหล้าเพราะรู้สึกว่าเรารู้ว่ามันผิดศีล
ค่ะ
ครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราลองมาพอแล้วแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์แพง
ค่ะ
เอาเวลาไปกินยิ่งในผับอะบิ๊กแพง <laughs> น้ำอัดลมขวดหกสิบเงี้ยมันแพงคือหมายว่าเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยแล้วเราก็อยากมีเงินทำบุญเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วเราสุดท้ายด้วยความที่เราเป็นอาสาสมัครเคยสอนคนมาเยอะทุกอย่างมันรวมกันทำให้เราเกิดจุดที่เราอยากบวชเป็นพระจริงๆเพราะ
ครับ
อืม
ตั้งแต่มาวัดตั้งแต่เด็กไม่เคยบวชพระเลย
อืมเอาละ
สาธุ
พอ
ค่ะ
ครับ
เรียนจบ
พักแค่นี้ก่อน
อ๋อได้
เรียกได้ว่าเข้มข้น
<laughs> ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าอะไรคือแบบว่าถึงทำให้ตัดสินใจบวชได้
ครับช่วงหน้านี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ท่านจบการศึกษาแล้วนะครับ
อา
แล้วก็
ค่ะ
อ่า ตัดสินใจที่จะบวชเนี่ยอะไรเป็นจุดเปลี่ยนนะครับในการที่จะตัดสินใจบวช
อืม
และเมื่อบวชแล้วนะครับ ในช่วงระยะเวลาก่อนจะมาถึงวันนี้ สิบพรรษานี้นะครับ
ค่ะ
ท่านสร้างบารมีอะไรมาบ้าง มีข้อคิดอะไร โดยเฉพาะในเรื่องของแฟนๆเพจของท่านเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็คงอยากจะทราบถึงข้อมูลในการที่จะได้ศึกษาแล้วก็แชร์แชร์ต่อกันไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพจสัจจาธิโกเนี่ยนะฮะ นี่เจ้าของเพจอยู่ตรงนี้แล้วนะครับติดตามกัน
นี่แฟนคลับเยอะมาก <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ ติดตามช่วงหน้าครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
พักกันสักครู่ค่ะ